ทำสีม่วงแก้วลงกากเพชรด้วยสีซามูไรทำยังไงไปชมกันครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำสีม่วงแก้วนะครับ ของมิโอนะครับมิโอตาโต แต่ว่าผมตอนลงสีพื้นผมถ่ายทำไม่ทันนะครับลืมไป แล้วก็ พ่นสีไปนึกขึ้นได้ก็เลย มาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็วันนี้จะทำสีม่วงแก้วนะครับโดยใช้สีของ ซามูไรนะครับซามูไรสีม่วงแก้ว TCY 9014นะครับ ก็ ทำสีม่วงแก้วแล้วก็ลงกากเพชรนะครับ วิธีทำก็ไปชมกันเลยครับผม
หลังจากทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาชมกันครับว่าวิธีลงกากเพชรทำกันยังไง
ครับผมก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมานิดนึงนะครับเราใช้ตัวนี้ชิ้นงานจะออกมาสวยกว่านะครับในการลงกากเพชรนะครับ นี่นะครับมันจะกระจายตัวได้ดีกว่า นะครับ การกระจายตัวของกากเพชรก็จะ สวยกว่านะครับ ถ้าใครมีก็ เอามาใช้ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ โรยกับมืออย่างที่ผมทำก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวผมจะทำจนเสร็จชิ้นงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาชมกันอีกครั้งครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับและก็กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง KITTIDACH DIY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ